เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม TFT อย่างเช่นเคย และวันนี้เรามากันในการ์ดที่มีชื่อว่า Augment นะ <laughs> Blade Dance วันนี้เราจะมาลองเล่น Rebel นะได้การ์ด Blade Dance มาด้วย ซึ่งจะเป็นการ buff Irelia ฮะ จากตัวแท้งกลายเป็นตัว damage ขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งการนี้จะทำให้ Irelia เวลาใช้ skill ก็คือจะพุ่งไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็กลับมาหาเป้าหมายหลักนะ ในระยะกี่ช่องนะสามช่อง แต่ถ้ามันอยู่เดี่ยวๆเนี่ยก็จะพุ่งตัวเดียวสองทีนะ อย่างนี้โป๊ะโบ๊ะเป็นการ burst damage ที่แรงมาก เอาละตอนนี้เลเวลสี่ตั้งแต่รอบแรกละ เพราะว่าตอน wave creep เราได้นี่มา เอ้ยผมได้นี่มาเอสเรียมาแล้วก็ขาดแค่ เอ่อเวกอ่า ผมเคยเล่น augment อันนี้มาหลายรอบแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยชนะทีเลย <laughs> ยังไม่เคยเล่นให้โหดจนได้นะ คราวนี้แหละ ต้องมาละผมว่าผมสุ่ม อุ้ย อุ้ยขอสุ่ม อุ้ย <laughs> จะหาเวก อุ้ยหัดตัวเดียว เฮ้ยสามดาว ยังไว เอาเด้ เอาเด้ได้เวกด้วยตาหน้า อัพเวลขึ้นเวลห้าแล้วลงเวกเลเวลห้าตั้งแต่รอบสองสองสามสองสี่เออ นั่นแหละ <laughs> โคตรไวอะตอนนี้เป็นใจให้ผมละ มาดิจานเป็นนักเป็นตัวละครแล้วสามดาวขึ้นอย่างไวอย่างเงี้ยน่าจะชนะรัวๆนะโป๊ะโป๊ะโคตรแรงอืมอ่ะเด้คือแต่ก่อนที่เล่นน่ะ augment นั้นเนี่ยไม่เคยได้ Irelia สามดาวไวเลย ได้แบบว่าตอนใกล้ตายละมันชอบมีคนแย่งเล่นนะ Irelia เนี่ยอุ้ยนี่ก็เล่นเลเบลเหรอ อ๋อไม่ใช่ไอ้นี่ครับ <laughs> ตีปากก่อนนึกคุณแพ้พิษเองฮะหวานใจ <laughs> ขึ้นแพทไปแล้วผมยังโกอยู่เลยเนี่ยผมว่าเราควรออกของ damage นะดูดเลือดเรามีแล้ว เอ๊ะแต่ดูดเลือดก็จำเป็นอยู่ ขอผ้าคลุมละกันยายาขอล่อง ขอล่องเฮ้ยหยดน้ำมาแล้วขอไปก่อนเอาเลย ก็ลงเรเบลเลเวลห้าแล้ว ได้พลังเวทกับพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วสเกล คือสเกลพลังเวทอะความเสียหายมันเพิ่มต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของพลังเวทก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อย่างตัวอื่นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ถือว่าออกพวก stat ดี ออกพวกของเพิ่มโจมตีเพิ่มเวทอะดีอยู่นะ ไททันอะไรเงี้ย เอาเล่นเหมือนกัน <laughs> ผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ คุณแพทริส <laughs> มาเต้นสายตูดมาเต้นสายตูด อี เด็กกัน ได้ตามไปขึ้นแพทแบบติดๆแหมมันนอนมันนอน <laughs> ตัวน่ารักจริงๆอะ ใส่คิ Giant Slayer นี่ไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่ อุ้ยแต่มันก็ได้พลังเวทกับทองโจมตี เออ stat มันดีนะ อาจจะอาจจะดี ดูดเลือดสักสองชิ้นแล้วก็ของ damage ชิ้นหนึ่งน่าจะได้อยู่มั้ง เพราะว่า เราก็ยังวางใจไม่ได้นะ เนื่องจากตัวอื่นเรามันไม่ถึงมากอะ อืม ไวมาก คูแล้วตังมาเยอะจังอ่ะ อ๋อเราก็เยอะนี่หว่า <laughs> มาเด Academy เหรอ เพราะว่า Giant Slayer ช่วงต้นเกมอาจจะไม่ค่อยส่งผลอะไรนะ เพราะมันต้อง เจอศัตรูที่เลือดมากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย พันเจ็ดห้าร้อย เฮ้ย เออพันเจ็ด พันเจ็ดห้าสิบพันเจ็ดห้าร้อย โอ้เนี่ยเกือบแพ้มันยังไม่วางใจไม่ได้อะ ถ้าได้ stat ก็ พันพลังเวทพลังโจมตียี่สิบห้าแต่ถ้าทำไททันเนี่ย ทำไททันมันจะได้ เอ่อพลังเวทกับพลังโจมตี stack ละสองเลยได้ยี่สิบห้า stack อุ้ย โหดีทั้งคู่เลยว่ะไอ้ Pandora item ก็ดีอันนี้ก็ดี ถ้าทำไททันเนี่ยมันจะได้ห้าสิบนะ เพราะว่ามันได้ stat พลังโจมตีพลังเวทสอง stack ก็ยี่สิบห้าครั้งก็ห้าสิบ จะมากกว่า Giant Slayer ละ มันได้เกาะด้วยเอานี้ดีกว่า อันนี้ดีนะได้ดูดเลือดแต่ว่า ต้องการ item มากกว่านะ เอ๊ะ สวยจะได้ไททันมาเลย เอาละ ชิ้นหนึ่งผมว่าน่าจะดูดเลือดดีไหม ทีนี้แหละอันนี้มีชิ้นหนึ่งเนี่ยจะเอาอะไรดีกว่า ดูดเลือดถ้าหลังๆมันก็ น่าจะโอเคมั้ง คือ Irelia ข้อเสียคือหลังๆมันจะสู้ใครไม่ค่อยได้ เนี่ยมันนิ่มอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะพึ่ง ต้องหาตัวแบกอีกตัวหนึ่งนะ เอสเรียวก็น่าจะดี ใส่เจาะเกาะได้ ช่วยได้นะเอสเรียว เออใส่ไปเลยดีกว่า โซจิน โชจินแล้วก็ เจาะเกาะ เราจะมีตัว damage สองตัวแล้วก็แท้งตัวหนึ่ง ใส่ของแท้งให้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็น สายเซตก่อนแล้วก็ค่อยย้ายไปให้นั่น ไอไออีลาว อุ้ย ได้เลยเนี่ย มาเจอใครเนี่ย เวลเจ็ดแล้วทำไมไวจังวะ Family อ่ะ Family Conqueror เหรอเฮ้ย Family ไม่ไม่น่าใช่ Family อ่ะ น่าจะ Conqueror Watcher Samiji Conqueror Watcher Pit Fighter แล้วก็ Form Scrapper คือ Conqueror สี่แล้ว น่าสนใจ ต่อเธอไม่โซอี้ก็เซรีก็ได้ ตอนนี้ไม่น่ามีใครเล่น Sorcerer นะ โอ้แต่เลเวลเยอะว่ะดีนะที่เราได้ Irelia มา ไอ Irelia ถูกละ <laughs> ได้ Irelia มาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเหลือถึงเราเหรอ ขอบคุณครับ โอเค เสร็จจ้า เรื่องสุดท้ายแต่ก็ยังได้อยู่ เจ็ดสองดาวอุ้ย งานนี้มันเป็นใจว่ะ <laughs> เอาวะเดี๋ยวค่อยถอดของให้ไอไออีลาวโอ้ย <laughs> ไอเรียกับอีลาวเนี่ย คือคล้ายๆกัน เซตสองดาวเลือดเยอะกว่าน่าจะเก่งกว่าตอนนี้มั้ง เป็นตัว damage ไม่ก็ขีไปเลยก็ได้นะ ไอ อี คุณแพพิช อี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  สบาย ขาดแค่โซอี้ก็เลเวลเจ็ดละ <laughs> สวย อุ้ยเล่นอะไรอุ้ยคุณแพรเพชรเล่นสายนี้เหรอ ก็มาดิจาน <laughs> อุ้ยอันนี้ ออโตมาตะ มาครับนี่ไง Irelia เอามันอิชอิชล้วงหลัง ทุบทุบมาหน่อยอืมอืมอ่าเนี่ยมันจะล้วงหลังได้อยู่อ่ะ ขอแค่ไม่ตาย เพราะมันสามารถล้วงหลังอุ้ย skill ทีละเก้าร้อยก็น่าจะแรงก็แรงอยู่นะ ถ้าเราสุ่มไปตอนนี้มันจะศูนย์เปล่านะผมว่า ปุ้งปุ้ง เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตอนนี้จะออกตัดเลือดไหมเราต้องออกตัดเลือดไหมเพราะว่า ถ้าออกตอนนี้อาจจะยังไม่คุ้มเท่าไหร่ ต้องเจอตัวเลือดเยอะๆท้ายเกม ออกให้เอสเรียวดีกว่า บุกเลดปั๊บ มาดิครับ แพ้พิษเป็นไงบ้างเนี่ย ดูมันจะชนะ สวย สวยครับสวยครับจาน ครับเธออุ้ยอันนี้ดีจัด เพราะว่าอันนี้ดีนะ ทำให้มี Anomaly ได้สองอย่างเลือกวิวัฒนาการอ่ะ มีสองตัวได้ถือว่า โอเคเลย เพราะจะใส่ให้ไอ Irelia กับเอสเรียวเนี่ยแหละ อุ้ยมีคีแล้ว เอาว้าเอาว้าเอาว้า ตอนนี้น่าจะใสๆ ต้องไปคอยดูคนอื่นว่าเขาจะมีอะไรพลิกเกมไหมฮะ อย่างเช่นคนนี้ คาดามี่โอ้โหของแทบฟู เฮ้ยเราเลือกตาเลเวลมาเฮ้ยเลือก augment เลเวลมา เกินปุยมุ้ย ดูเล่นเลเวลแค่สามไม่ใช่เหรอ ห้า อ๋อเล่นคู่กับ Academy ประมาณนี้ครับ ใครจะโหดกับกัน โป๊ะโป๊ะ อย่างนี้เขาเขาขึ้นเจ็ดยากนะไอ้เลเวลเจ็ดอะเพราะว่าต้องเล่นคู่กับ Academy โจ๊ะเรือตายแต่ว่าอะไรเราจะมี S เดียวยังไงล่ะ เอสเรียวตอนแรกผมคิดว่ามันไม่แรงนะ ไอ้ damage แรกที่มันกระจายอะพอมันได้ทำ damage เรื่อยๆมันก็แรงนะ ไปดูถูกเอสเรียวไปตอนนั้นตั้งแต่ patch มาใหม่ๆเลย patch ใหม่เนี่ย <laughs> อุ้ยมีตัวห้าบาทมัน Conqueror เหรอ อี ยังไงยังไงแต่ตัวแทงก็ถึกอยู่ stun ได้ด้วย จะว่าไป patch นี้ตัว stun ไม่ค่อยมีนะ เท่าที่รู้เท่าที่พอนึกออกก็ ไอไซล่า Experiment บาทเดียว โอ้ยเอมเบซ่าก็ stun ได้แต่ว่า stun ตัวเดียว ก็เซต stun ได้สองตัว วายก็ stun ได้ตัวเดียว อืมมันเลยแบบว่า ไม่ค่อยมีตัว stun เท่าไหร่ patch นี้ ตัวห้าบาทก็ไม่มี คือที่พูดถึงเรื่อง stun คือนึกถึง on item อันนั้นนะที่ stun แล้วทำ damage เพิ่มเติม patch เก่านี่คือ ตัวอะไรวะ patch เก่าตัวอะไร stun มั้ง <laughs> จำไม่ได้ละ คือ item นั้นมันน่าจะโกงอยู่อะ stun รัวๆเวลเก้าแล้วเหรอคุณแพรพีทผมเวลเจ็ดเองนะครับ เรีย โจะโจะ เนี่ยมันจะเสียตรงเนี้ย ตัว damage ถ้าอยู่ริมฝั่งเดียวกับ Irelia มันจะโดนโฟกัส ต้องถึกเข้าไว้เออเออรู้ว่ารู้ว่า พิตาน่าคิวแตกแล้วสิบสามเปอร์ ไม่นะ ไม่นะ อ๋อเขาทำอันนี้อยู่แน่เลยเพจแท็กเกอร์เนี่ย ก็ว่า แท็กเกอร์ได้ยังเนี่ยอู้ดาวโอ้โห โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เขาเอาแค่แปดนะ โอ้โห ขอได้ไหมขอได้ไหม เฮ้ย Enforcer กับ Quick Striker Conqueror นี่ได้ใช้หมดเลยเนี่ย Scrap ก็น่าจะได้ใช้ Academy โอ้โห อย่าดูนี่กัน <laughs> ความเร็วการโจมตีไม่เอา ไม่เอาได้ต้านทานเวทไม่เอา พลังโจมตีอ๋อเมื่อพลังโจมตีแล้วก็อันนี้ไม่เอามันก็เกือบดีนะ ได้รับ มานายี่สิบไม่เอา เราต้องเผื่อไว้ว่าเราจะมี มีวิวัฒนาการได้สองคนนะ จะดูอะไรที่มันคุ้มกับสองตัว สร้างดวงดาวไหมอะ ได้รับเกาะและต้านทานเวท อีกทั้งเมื่อสร้างความเสียหายอ๋อ เมื่อพันธมิตรถูกสังหารไม่เอาครับไม่เอาครับ ได้รับเกาะและต้านทานเวทไม่เอา จะหมดเวลาแล้ว พลังเวทพลังโจมตีนี่เลยนี่เนี่ย ดีไหมวะ อันนี้ก็ได้ โอ้ไม่รู้จะเอาอะไรเรื่องไม่ทัน นี่ก็เอานี้ใส่ให้ Irelia เลยเพราะมันมันได้มันที่ผมไม่เลือก Irelia วิวัฒนาการเพราะว่ามันได้ไอเทมนี้มาได้ stat เพิ่ม stat ยี่สิบกับยี่สิบห้าพลังโจมตียี่สิบเปอร์เซ็นต์พลังยี่สิบห้าแล้วก็จากไอ้นี่ Anomaly ไอ้วิวัฒนาการอีกก็ได้ยี่สิบห้า เอาวะแล้วเพิ่มเป็นสามเท่าเมื่อเลือด ต่ำกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> สวัสดีครับอู้เนี่ยมันโดนฮอกเมาส์หาแล้วแพ้แน่เลย ต้องมายืนหลังละ โอ้แพ้ตาแรกฮอกเมาสามดาว เรือ ต้องย้ายฝั่ง ข้อเสียตรงนี้แหละ Irelia มันตัวตีใกล้อ่ะ ถ้าโดน carry ฝั่งโฟกัสก็คือจบเลย นะ แปดละ อุ้ย อุ้ย สุ่มเลยขอขอร้อง ขอ ขอเลยขอละโซอี้ โซอี้ มากูน้อยอุ้ย โถ่เอ้ยตังหมดแล้วเนี่ย นี่มาตอนนี้จะหลุด อันนี้เป็นการกระทำที่ไม่สมควรเลยอะ <laughs> สุ่มจนตังหมดตัวเนี่ย จะทำตามนะ ผมแค่ใจร้อนอุ้ยฮีโร่สองดาวก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นการตอบแทน <laughs> เพื่อช่วย อีลาวฮิวได้นะ ไว้ตรงนี้ก็เสี่ยงอีกเพราะว่านูนูเลือดน้อยตายไว โชโช มาเด้มาเด้ เอ็ดเลียวเรามีตัว damage หลายตัวฮะตัวแท้งสองตัว damage สองตัวน่าจะโชโช ส่งคนไปหวันได้คนเออ <laughs> ส่งคนไปหวันได้คนหนึ่งละ มาเด้คุณแพทิช เฮ้ยยังเอาเอาว่ะ สู้ได้ยังสู้ได้เก่งมากครับ น่าจะหกละ น่ากลัวนะ แต่ว่าเราน่ากลัวกว่าเด้หรือเปล่า <laughs> เริ่มไม่มั่นใจ นี่พลังโจมตีสามร้อยพลังเวทสามร้อย ผู้แพ้เอมเบซ่าเหรอเฮ้ยไม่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  เรามีเอสเรียว จะบอกว่าเราแพ้เอมเบซ่าไม่ได้ เรายังมีเอสเรียวโบ๊ะเข้าให้อุ้ยแข็งแข็งอย่าอย่าโอเคเบา เบาอยู่เบาอยู่ ไปหวาน เอ๊ละเออสวยครับ หวานใจผมยังอยู่ <laughs> เจอกันอีกรอบแล้ว รอบนี้ฉันไม่เหมือนเดิม หรือเปล่า <laughs> อ๋อเล่น Watcher ด้วยนี่หว่าแทงเลยถึก Watcher สี่ เอาเด้ สวยเอาแล้วมันตี Irelia ทำไมวะเนี่ย โหดูมันทำ สาตัวแทงก็ยืน ตอนขึ้นเยอะ งี้ไม่น่าสู้ได้อะ เออ ตัวแทงบิดแข็งมันถึกอยู่นะ เออ มึงแพ้คนเดียวเลยเนี่ย อุ้ยโอ้โหรักสามดาวโอ้โห อ๋อเทมนี้กำลังเป็นไอ้นี่อยู่เลยเมตา โอ้รัวๆนี่ต้องเอามอร์กาน่ามาแก้ สู้ได้อย่างมันเนี่ย โอ้สู้ไม่ได้ มันเอาแล้ว ไม่มีนี่หว่า ดูสิ โหน่าจะ comeback น่าจะไม่ไหวนะ <laughs> ไอเรียท้ายเกมมันไม่เก่ง เออโอ้โหหายวับ หายเบิร์ด เออ แย่แล้ว เต้นสายตูลิก โอ้โห ลงมาท่าสี่ ไม่ได้ โอ้แล้วโซอี้โดนดึง หวยละ โอ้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  โชโชเออ ตัว damage อยู่แทงยังอยู่ โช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 โอ้โหแต่มันมีดูดเลือดว่ะ ถ้า skill ไม่แรงมันก็ รอ ไม่ไหว เอา <laughs> ตัวนี้เก็บคู่เลยเหรอโถ่เอ้ย ความหวังสุดท้ายของเรา ก็คือ อุ้ย โอ้โห เออเมื่อกี้เจอเฮ้ย อีลาว ไม่เอาละเดียว นี่สัตว์เจออีลาว ไม่ได้ซื้อไว้ ความหวังสุดท้ายความหวังหมู่บ้าน ยังไงดีวะ ถ้าเอาโซอี้ไว้มุมซ้ายอะ จะได้อยู่ โซอี้ขอร้อง ใส่ของให้ฟูขนาดนี้ เออล้วงล้วง โชะโชะ เพื่อตาย โหมัน <laughs> สู้ไม่ได้ มันเป็นคอกมาไงมัน damage แรงขึ้นเรื่อยๆ ทำมา <laughs> วิกเตอร์อ่ะ ทำมาก่อน มาช่วยตันหน่อย
We will resist.
ถ้ามาตรงนี้เลยอัดรูไปเลย จะได้อยู่มั้ง นั่นมันตี Irelia อะจะโดนตันไปตันคู่เออนี่อาจจะพลิกเกมได้ หรือเปล่า โอ้แต่วิกเตอร์ตายอะโดนดึง โอ้ไม่ได้ว่ะ เออ <laughs> เออ ในจังหวะนี้อาจจะเป็นที่ position ก็ได้นะตำแหน่ง ของวิกเตอร์เนี่ย ถ้าเอามาแทนตำแหน่งของเวกเนี่ยน่าจะ พอสู้ได้อยู่ถ้าเอา skill รอบที่สองได้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะสู้ได้เลยฮะ <laughs> แต่ก็น่าเสียดายที่เราไม่ถึงฝั่งฝันที่หนึ่งนะ แต่ก็มาได้ไกลยันที่สองเนี่ยสำหรับ Augment Blade Dance นะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรกันก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ